ไข่ผำหรือว่าวูฟเฟีย พืชอนาคตตัวใหม่ เม็ดเล็กๆ สีเขียวๆแบบนี้ แต่เป็น Super Food ตัวใหม่สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ หลังจากที่ทดลองเลี้ยงไข่ผำมาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อหาลักษณะสิ่งแวดล้อมที่ไข่ผำชอบ แล้วก็สูตรอาหารที่เขาชอบ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดี ตอนนี้สูตรของเราเริ่มนิ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ผลิตได้ก็ต้องถึงเวลาของการทดลองขายแล้วนะครับ วันนี้ปริมาณของไข่ผำที่เราได้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าปริมาณที่เราเลี้ยง มันจะตักได้ประมาณกี่กิโล เดี๋ยวมารอลุ้นกันท้ายคลิปนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงไข่ผำในระบบน้ำปิดแบบนี้ ก็คือเรื่องของความสะอาดนั่นเองทุกคน การที่เราไปตักผำในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยบางทีมันก็ไม่สะอาดปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีแล้วก็พวกเชื้อโรคไข่พยาธิแบบนี้ก็มีนะครับ ผมใช้น้ำประปาหมู่บ้านเลี้ยงนะครับ ตักน้ำประปาไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วัน แล้วค่อยเติมพวกธาตุอาหารลงไป ซึ่งธาตุอาหารพวกนี้ก็เป็นออร์แกนิกนะครับทำมาจากน้ำหมักปลาเพราะว่าให้ไนโตรเจนสูง ไข่ผำเขาเป็นพืชสีเขียว ต้องใช้ไนโตรเจนในการเจริญเติบโตเยอะตักขึ้นมาจากบ่อแล้วก็ต้องใช้น้ำเปล่าล้างอีกประมาณสามน้ำนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ผ้าขาวบาง บีบน้ำออกนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะแฉะเกินไป ไข่ผำที่ได้ไปไม่ต้องล้างน้ำเลยนะครับ สามารถนำไปตักใส่ในเมนูอาหารต่างๆได้เลยนะครับ หลังจากที่เราบีบน้ำออก สภาพก็จะแห้งๆนะครับ ส่วนรสชาติของไข่ผำก็จะออกจืดๆ แต่จะมี texture คล้ายๆกับกินไข่กุ้งในเมนูข้าวปั้นของญี่ปุ่นนะครับผมจะตักหนึ่งกล่องนี้อยู่ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกรัม ซึ่งน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมทุกคนเชื่อไหมถ้าเรากินหมดแล้วเราจะได้โปรตีนเทียบเท่ากับการกินนมถั่วเหลืองถึงสองกล่อง ได้วิตามิน บี สิบสอง สูงกว่าการกินไข่ไก่ถึงสองฟอง มีแคลเซียม มีไฟเบอร์ แล้วก็ยังมีวิตามิน เอ ช่วยในการบำรุงสายตา เห็นไหมครับว่าไข่ผำมีประโยชน์เยอะจริงๆ สมแล้วที่ได้รับฉายาว่าเป็น Super Food ตัวใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจจากกลุ่มคนรักสุขภาพทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ สรุปแล้ววันนี้เราตักไข่ผำได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เป็นไงบ้างครับ แพ็กเกจหน้าตาน่ารักไหม ทุกคนสามารถตามไปซื้อได้ที่ร้านแอ็กกี้ฮัทหลังมช.จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นั่นเราจะส่งจำหน่ายไข่ผำแล้วก็พืชผักอื่นๆที่มาจากสวนผักดอยโอเคของเรา ร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนกระทั่งถึง หกโมงเย็น มีของกินของใช้ผักปลอดสารพิษทุกอย่างที่มาจากสวนผักดอยโอเคของเรา รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ ไข่ไก่ของเราก็มีนะครับ แวะไปอุดหนุนสินค้าของเราได้เลยนะครับ